ครับผมกราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อในเฟซให้สั้นกันนะครับอ่ะทีนี้ให้เรากดภาษานะครับผมให้มาที่การตั้งค่านะครับผมแล้วกดที่ภาษาครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดอยู่บนๆเลยครับ ครับผมกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วเราให้แล้วให้เราเข้า ไอ อี ปกติครับผม มาที่เฟืองครับ กด in ที่ทุยกดกดที่อินเทอร์เน็ต Option ครับผม ครับ พอกดแล้วนะครับผมให้มาที่หน้า Connection นะครับ กด LAN Setting นะครับผม ทีนี้ให้กด Use Proxy Server for your LAN นะครับผม กดครับ Advanced ใส่ ไอ พี ตามนี้ครับ ถ้าบ้านใครไม่มีให้ใส่ตามนี้ไปเลยเนาะ ถ้าใครไม่มี Advanced ให้ใส่นี่เลยนะครับ ใส่พอร์ตใส่ ไอ พี และพอร์ตตามนี้ครับ รูปภาพจะเอาแทรกไว้ที่เพจนะครับ ครับผม อ่ะ ให้ใส่อันแรกช่อง เอช ที ที พี นะครับ ใส่ สองศูนย์สองจุดหนึ่งห้าเก้าจุดหกจุดเก้าแปด พอร์ตนะครับ แปดศูนย์แปดศูนย์ อันล่างด้วยเหมือนกันครับผม เช่นกันเหมือนด้านบน ครับ กดโอเค กดโอเคครับผม กดโอเค แต่อย่าเพิ่งปิดนะครับ ครับ ให้มา ให้มาที่ name นะครับ รอสักครู่ครับ สักนานเลยแหละครับ เพราะเราใช้ ไอ พี ของนอกนะครับ ครับผม รอสักครู่เนาะ นานนานอ่ะเดี๋ยวผมคัดวิดีโอไปเลยนะ โอเคครับ ครับผม อ่ะ ทีนี้มาแล้วนะครับผม ให้ใส่ชื่อเรา ให้ใส่ชื่อที่เราต้องการ โดยพยางค์เดียวนะครับผม ผมจะใส่ชื่อตามนี้ครับ อันกลางออกครับ และอันสุดท้ายออกครับ เช่นกัน ผมจะทำให้มันสั้นนะครับ โดยที่ไม่ใช้นามสกุลครับ กดยืนยันครับผม ตรงนี้นานหน่อย เดี๋ยวผมขอคัดวิดีโอเลยครับ ครับผม อ่ะ ทีนี้สำหรับตอนนี้นะครับ มันขึ้นมาว่า คุณยืนยันที่จะใช้ชื่อนี้ไหมครับ อ่านออกไงไม่รู้ครับ อ่านทรงเดชครับ ทีนี้ให้เรากรอกรหัสผ่านเราไปครับผม กรอกไปเลยครับ อ่ะครับผม ทีนี้เราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับ จะได้เป็นอย่างนี้ครับผม เปลี่ยนชื่อสั้นครับ ครับผม เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะ ทีนี้ให้เรามากดที่ ไอ อี ปกติก่อนนะครับผม กดที่เฟืองครับผม กดที่ Internet Option ทำเหมือนเดิมครับผม ครับ ทีนี้ให้กด LAN Setting และเอาติ๊กถูกออกครับผม กดโอเค กดโอเคครับผม ทีนี้เรามาเลือกที่การตั้งค่าครับผม ทีนี้ให้กดภาษาไทยครับ เหมือนเดิมครับผม สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอกราบสวัสดีครับผม